พี่น้องหลายเติบเนาะ พี่น้องหลายเติบอ้อมมาไกลๆ
เอาลากูแห้งเนี่ย
ได้เท่าไหร่แล้ว ได้สองตี
ยางไกลๆเนี่ยยางไกลๆเขาไปได้หลาย อันไม่ออกนี่ยางยากเขาใส่รองเท้ารองเท้าเขาสิหลุด ยางมาพี่แม่นี่มองยาพี่แม่
ตั้งแต่ อันโปรยท่านหาบโปรยท่านหาบเคลื่อนศพหาบสู่แนว นะครับนั่งเทวดา วัดดงเย็นนี่ก็ได้
หลวงพ่อบอกว่ายังแบบเล่นจัน นี่นะก่อนเล่นจัน อันนั้นแล้วไปแล้วไป
หกแล้วเนาะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมา โทวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธรรมัสสารติสัน วมนุสสานังพุทโธภควา ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา หิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตัง โยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุนภควโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนผู้ว่ามีนับถือนั่งเลย
มือจับบอลหรอครับเร็ว เออเก็บหมดระวังตะปูนะ เก็บเก็บใส่ผ้านนี่อะไรถือผ้านนี่ให้รุดน่าจะรุ่น เก็บใส่ผ้านอะไรเออ
ผู้กองเอาเลยครับ
พอผมวางสิรุดยังมองยังวางมือเลย ดู โอ้ยมันต้องไปกิ๊กใส่แห้งเลย
เอาเลยครับ ผมผ่านได้เลยตามสบาย
มีเรื่องเรียบร้อยนะวันนี้ เอานะ ผมยังเอาโทรเวิร์ก เก็บมา เก็บเอา เอาน้ำคุกเคียง
ได้ดอกมันมันหลาย
เก็บหมดเลยครับเก็บหมดเลยขาดเคียงเลย
ครับ
ใส่ขาดครับที่ใส่ว่า
เดี๋ยวพ่อไปเอาอยู่ครับ
ครับ
ว่าเฮียเฮีย
ครับครับ
เก็บแล้ว คนผู้ท่านเก็บของ
จะได้มาเกลียดใส่กู
แม่ครับแม่
เขาอยู่วัดไหน
ตอนนี้ได้เอาไว้หันพอผม เอาไว้หันตอนนี้
แล้วผ่าไต
ที่ว่าว่าใหม่หรือว่าธรรมดา
บ่เห็นงานแบบว่าซีเรียส
โอ้พ่อใหม่เลย เอาไปเลย เจ้าน่ะเราน่ะ
โอ้สาธุ สาธุเลยครับ
ไปล่างออก
สาธุ
ให้เจ้าเนาะ บ่ใหม่ก็ไปหุ้มกอบ่ได้
ไม่กันใหม่เนาะว่าผ่าว่าใหม่แปลว่าไงเนาะ
อืม
เอา พ่อต้องไม่ต้องต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
ปั้นหุ่นที่แบบ
ไว้ขาดบ่ได้ปั้นที่ปั้นที่
แม่
มีแต่ผู้ใหญ่ด้วยกัน
แม่
เอาแก้งลงขางนะครับน้ำดำๆสีเหลืองออก แก้งออกขาง
ทางนะ
ครับแก้งแก้งแก้ง เอาลูกส่วนหนึ่งอาจารย์เอาลูกส่วนหนึ่งเออนั่นมาสีออก
เดี๋ยวอะไรออก เดี๋ยวเก็บออกอะไร มันลงข้างคนนี่หรอก เอาละเอาน้ำที่ต้องอีกที่ต้องอีกที่ห้องเดี๋ยวยังยกไม่ออกมา
เทเลยเดี๋ยวแคล
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเทเลย นี่ปูนี่ก็ได้เอา
เออ พอแล้วพอแล้วกูเดียวเลยพอแล้ว เอาน้ำหอมมา เอาละพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอพอ ไม่ต้องทอนหรอกอยู่ในเงียบอยู่ห้องคน เดี๋ยวยังเก็บเอาทีหลัง
หอมมาบัดนี้มาถวายอาจารย์พระครูจากอันเนี้ย น้ำหอมมา ล่างนี่ออกเล็กน้อยเนี่ย มันจะเป็นผ้าเขาเนี่ยมันจะเป็น
อันนี้หลวงปู่เราเอาไปโกย หลวงปู่ที่ปรึกษา ที่ที่ลงมาถือเจ้าหาโกย นิมนต์ นิมนต์หลวงพ่อไป
ครับขอนิมนต์ องค์ผู้ใหญ่ ของอำเภอหนองฮี ทั้งสองรูปครับนิมนต์ผู้ขา ตะปูหาคาจอบนี้
เอานี่ไปโกยนะ ไอ้โยมโกย
อีพออีพอเว้าหยังคือเป็นสีห่อนๆวะ ผู้ขาคือเป็นสีห่อนโตว่าบันบันคันว่าเอิ้นเฮ็ดเวียกมีเต็มๆผู้ขาคือคือสีห่อนๆโตวะ
นี่นี่ผ้าขาวอีกแล้วผืนวะ
เอามา เดี๋ยวจะไปพูดใส่แค่สามองค์อยู่นี่
เอาเสื้อสามองค์เลยครับอยู่นี่
ที่เหลือไปเจริญพุทธมนต์ฉลองอัฐิอยู่พุ่น
อาจารย์ใส่หาละอัน ทอดผ้ามาสกุลครับ กราบนิมนต์ ท่านหลวงพ่อ พระครู ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองฮี เมตตาพิจารณาทับผ้าไตรบังสุกุลครับ
ครับผม
ฝ่ายบ้านเมืองครับบัดนี้ออกจากพี่จากน้องเพื่อน ออกจากพี่จากน้องเพื่อนแล้วก็จะเป็น